สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราในรายการ คนอัวครัว ทางช่องทางเหล่าใหญ่ซีรีส์นะครับวันนี้พวกเรา มาเอาหญ้าขึ้นจากสระน้ำนะครับ
ใช่ที่เดียวครับ
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ
พี่ยังปลากระเดือดแล้วเพื่อน
เป็นไงครับ
เหนื่อยมากครับ ล้า โอ้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยดึงปากตัวนี้
โอ้ย
มันคุ้มบ่นี่
โอ้แวกโอ้แวก
กูต้องเฮ็ดบ่นี่
ล่าว่าตะกร้องมันเป็นเรื่องของผมวะ หน้ามาเย็นหนึ่งหำจะว่าแข็ง
จะมาเอาปลานะครับ
ไม่ก็ดีหรอก
ไม่รู้จะเอามาหญ้าขึ้นฟรีๆหรือจะได้ปลาด้วย
ถ้าแตกเป่าหำแข็งเหรอ หน้ามาเย็นหนึ่ง
เด็ดจริงวันนี้
นานแล้ววะ
น่าจะเปียเจียวไม่อีก เจ็บผู้เดียว
หลักแห้งๆคือบ่มา จุ่มเลยล่ะล่าเลย
ลาแล้วพิธีกรลาแล้วครับ
เหมือนนะครับ อู้เรียกบอกลายหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนยกกันด้วย
หำแข็งว่ะหน้าบักเย็นในวันหิมะอยู่ในญี่ปุ่นว่ะ
เดี๋ยว ก็โอ้โห
ยี่มาให้รัสเซียเลยเหรอ
พระโชค
เขาทำงานเขาทำกันเป็นทีม
เรื่องจริง
คลิปนี้ฝากไปถึงหมอแหนมนะครับผมคลิปนี้ชวนเพื่อนตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนป่านนี้ยังไม่เห็นเลย
มันไปไหนครับ
ไม่รู้ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือปลาไหลนะครับผมหรือว่าเอียน
อะไร เออ
เอียนจะเอาอะไรเอาเอียน
ไม่รู้ว่าเอียนจะมีเกล็ดหรือไม่มีเกล็ดนะครับ
แม่นี่วะฮะอ๋อ
เอา โอ้ยังไงวะนี่เด้อครับปลากระป๋องครับปลากระป๋อง56 59 56ครับ
โอ้นั่งหนาหนาอยู่พี่นะ
โอ้
ปลากระป๋อง56ครับ
ปลากระป๋อง56ครับ
เอิญเนี่ย
โอ้จะโอ้ เฮ้ย
ทุกคนอยู่ในความสงบ ทุกคนเรียกว่าวุ่นวายวันนี้อันนี้มันคืออะไร
วางเลยครับผม
สัตว์ประหลาดอย่าทำร้ายสัตว์วันนี้วันพระ
มึงเอาปลามันเป็นสัตว์บ่
เมียน นี่แหละพอมันพระครับ
โอ้ยเขาสิมานบ่นี่
โอ้ย ไป
เราจะทำเอา
เอาไม่
จับบน
เอานี่เห็นตัวปลาแล้วครับผม
ตัวไม่ใช่ตัว
บ่ไอ้ที่มันกัดมือไอ้ที่
ปลาแล้วครับ
เอาแล้วมันอยู่ในหันเนี่ยนี่มันในหยาไหม
มันขึ้นมาเนี่ยเถอะ
อีก มันอยู่ในหยาครับผม งู
แต่เรื่องมันหนีตีหนีงูนี่แหละ
กล้าครับ
ลัด
ดีเกี่ยวดิคน
โอ้พี่
เฮ้ย
เรียบร้อยไหมล่ะกูว่าบ่ ทั้งอ่อนทั้งออกมันดิ้นอยู่มันดิ้นอยู่โอ้โห
วิจารณ์ครับรถคนป่วยครับ
ระวังเด้อระวังมีเห็นบางอย่างเด้อนั่นอย่ามา
บอกว่ามึงดึกเกี่ยวใส่ดึกไปดีมึงเหยียบเกี่ยวอาจารย์สนใจครับอะไรครับ
น่าจะเป็นกบยักษ์ครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยครับ
หักขายังครับหักขาหน่อยครับ
ไม่ครับ
โอ้ตัวโคตรใหญ่ครับเฮ้ย
โอ้หักไม่เป็นหรอกครับ
เดี๋ยวอ๋อมันต้องใส่นี่ดิ
สุดยอดครับ
ดูกบนะครับอาจารย์สนใจครับ
กบยักษ์ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนี่ผมว่า ประมาณ10 เซนครับ
10 เซนครับ ตัวที่สอง
เป็นปลาคอนี่ปลาคอหน่อยก็งัวเขาเอิ้นว่าปลาคอใหญ่บัดงัวหน่อยก็บัดงัวตัวใหญ่ก็ปลาคอเขาเอิ้นว่างัวหน่อย
ร้อนไหมครับ
ร้อน ร้อนตับไตฮะ
โอ้
ปลาคอครับปลาคอเล็กนะครับไม่ใช่ปลาคอใหญ่
โอ้จริง
เย็นมากเลย
เราจะทำอะไรกินครับ
อันนี้เราจะไปต้มครับ
ให้มันกินสองคู่
ผมว่าน่าจะหมกอิ่มครับกินสองคน
กินทั้งสองอันเลย
หมกใส่หยวกนี่สุดยอด
นี่ไซส์นี่เขาเรียกว่าไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กหรือว่าไซส์อะไรครับ
And the big bag
Big bag เข้ามา
ตัวอับเบิ่มเพิ่มเลยดูมันเขี่ยขาผมนะถ้ามันเยี่ยวใส่ตาผมนี่ผมจับตีเลยนะฮะ ดูเลย เป็นตัวอะไรบ้างครับ เปรียบเสมือนชี้ข้างขา ของไล่อำไออยู่พี่น้องเลย สีแดงว้าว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  ขาก็แก้มผู้ยิ่ง
อ่อนป่ะครับ
อ่อนครับ
ใส่เบื้องตัวปลานะ
โอ้ผมว่างี้ก็ชะโดในน้ำซี
โอ้
สองคนบ่อิ่มหรอกครับ ต้องกินได้เลย
ต้องพ่นเอา พ่นเอามันยังไงไร
ทำอะไรครับ
หักขากบ มันหักยากนี่ลีพี่น้อง ขามันยังสมิวก้อยละเอ็นมันครับมันหักยาก มันหักบ่ได้หรอกพี่น้องมันไงนี่
เอาขึ้นทีละลาย
ม่วงอย่างมากเลยครับ
หมักม่วงครับ
อะไรคือม่วง
เอาไม่แต่ แก่นะครับ
แล้วจับด่างครับ
ไปครับ คำมีแง่ครับคำมีแง่
หูอยู่ว่ามันล่ะแต่ยังเห็ดอยู่
บังไม่ดื้อ
แทนที่เขาสิไปยาง
เบอร์นี้ยาดำนี่
ตากแอร์เย็นๆเข้ามาลงน้ำเปียก แต่ว่าหำแข็ง
เลิก
โอ้
เบียร์มีเกียรติ
มาสุดท้ายนะครับนะว่าหัวสิได้ว่าได้วันนี้ก็บ้องกินครับ
ให้มันตีกว่าเนอะผมว่าเอา
คูมา
โอ้
โอ้
โหอะไรกันด่าครับ
ดูมันใหญ่ยี่หลีพี่น้อง
โอ้
มันใหญ่ยี่หลี
อะไร
โอ้หูเลยว่ะ
ไทย
คุ้มค่าแล้ว
กินนี้เราจะไป ว่ารถวีที่
สองตัว
คุ้มเลยคุ้มเลยอะไรผัดเผ็ดเนี่ยนี่ปลาคอตัวนี้ผมว่างไหมมันไม่อยากจับไหม
โอ้ยดีนี่นะ
ขนาดปลา
โอ้ปลาคอไงพี่น้อง
จับมือใต้พี่
ไม่ลองจับเบิ้งครับตลกลองจับเบิ้ง
ดูออกโค้ปัง หนีละกูหนีกันแหละเขาว่ามือที่จะปลาไหล
จับมือใต้เดี๋ยวโอ้ปัง
เอาเกมกำอยู่อ๋อ
นี่ครับวิธีจับปลาไหลครับ เออปล่อยเลย
โอ้ ถือไป จับ
ข่อยว่าตรงนี้ที่สุดในโลกเลยเหรอนี่
มันสูงหลายจะบอกออกได้ป่ะ มันยาวหลาย
มันใหญ่ยี่หลีพี่น้อง
เนื้อมันติดเนื้อมันติดหนังไหมหนีแล้วล่ะหนี
เห็นไหมพี่น้อง โตกไงหนึ่ง เย้ปล่อยเลย โตกไงพี่น้อง
เขาบอกไป
โอ้ โอ้
ยังจะผ่าน
นี่ครับที่เขาต้องการได้มาแล้วครับ
เอายาวๆทีแม่
มื่นพี่น้องมื่น
แท่งแมงหอดใส่
เขาก็ขอปิดรายการเพียงแค่นี้ครับผม
กำมันจะ
โอ้มื่นพี่น้อง
มันเหมือนนี่เลยพี่น้อง
ชุบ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 นี่ครับ
ตายแล้วเนาะ ไปไว้เดี๋ยวจุ
เอามาตุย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 
โอ้ ตาย
นี่ครับสำหรับนี้เขาก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับพบกันไหม สำหรับEP หน้าครับสำหรับรายการคนอัวครัวมื้อนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
ต้องเปลี่ยนรายการแล้ว
ตาย
มันเป็นตาแสบไปเลยพี่น้อง
แอบเลย ทำกินมา